การศึกษาโหราศาสตร์ไทยนั้นนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องจำคำต่างๆนะครับที่ใช้ในโหราศาสตร์ไทยซึ่งมีเยอะมากมายนะครับ ต่อไปนี้การจดจำคำเหล่านั้นจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ เพราะเรามีไพ่คำโหรานะครับ ไปดูกันเลย การศึกษาโหราศาสตร์ไทยนั้นนะครับ เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องจำคำต่างๆที่ใช้ในโหราศาสตร์ไทยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บริวารอายุเดชศรีมูลอุสหมนตรีกาลกินี หรือตนุกดุมภาสาชาพันธุปุตตะอริปัตตานีนะครับ ซึ่งถ้อยคำเหล่านี้ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังมีอีกมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคำหรือว่าดวงดาวต่างๆนะครับ นอกจากเราจะต้องจดจำคำเหล่านั้นแล้ว เราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ความหมายของคำเหล่านั้นนะครับ ซึ่งบางคนก็ต้องใช้เวลานะครับในการท่องจำศึกษานะครับ วันนี้นะครับมีไพ่คำโหรานะครับ หรือว่าไพ่ช่วยจำนะครับ จะมีคำต่างๆนะครับจำนวนทั้งสิ้น 108 ใบนะครับ หรือว่า 108 คำโหราที่ใช้กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแต่ละใบแล้วก็ความหมายนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เปิดเข้ามานะครับ ตรงนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ มาดูความหมายนะครับที่อยู่บนหน้าไพ่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพชฌฆาตนะครับ ทะเลาะวิวาทเด็ดเดี่ยวกฎหมาย คดีความ อุบัติเหตุ ผ่าตัดประหาร ราชาผู้สูงศักดิ์หรูหรารักเกียรติมีศักดิ์ศรีได้แบบง่ายๆ สมโนสงบร่มเย็นนักบวชผู้นำศาสนาจำศีลภาวนา อุปสมบทหล่อพระ ดาวเนปจูนการชุมนุมไสยศาสตร์สังคมทะเล อวิชชาความเขลาไม่รู้แจ้งทำให้เดือดร้อนไสยศาสตร์ ราศีเมถุนธาตุลม รูปชายหญิงคู่กันทำงานหลายอย่างพร้อมกัน ใจอ่อนไหวชอบสังคม แขนมือ สักกะสนิทสนมคุ้นเคยสมาคม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ญาติ ร่วมกลุ่มสามัคคีเหมือนพี่เหมือนน้อง ทลิตโทผู้ขอสันโดษ อัตคัดสร้างวัด เคหังบ้านที่อยู่ห้องทำงานสถานที่ต่างๆ นาวังโยกย้ายเดินทางยานพาหนะต่างถิ่นเคลื่อนไหว ประเกษตรไม่แข็งแรงไม่สมบูรณ์ไม่มั่นคงแปรปรวนอุปสรรค ปิตาพ่อเจ้านายผู้ชายคำพูดเรื่องใหญ่ มาตาแม่เจ้านายผู้หญิง บริหารจัดการครอบครัว โภคาทรัพย์สินที่ดินมั่นคงเจ้าที่ ตนุสถานการณ์เจ้าชะตาเกี่ยวข้องสุขภาพ พันธุอารมณ์จิตใจ พันธสัญญาบ้านเดิมเจ้าที่ สหัชชะเพื่อนฝูงสังคมสื่อสารสัมภาษณ์พึงพอใจระยะใกล้ ปุตตะบุตรหลานสนุกสนานสิ่งใหม่การพนัน กระดุมพระฐานะการเงินเงินเดือน อลิอุปสรรคติดขัดตำหนิคู่แข่งศัตรูหนี้สินคดีความ ปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่กรณีความรัก มรณะจบสิ้นเปลี่ยนแปลงตายเจ็บป่วยพัดภาคมรดกสิ่งลี้ลับระยะไกล สุภะดีงามสุขสมบูรณ์สำเร็จราบรื่นตำแหน่งต่างประเทศเทวดา กัมมะหน้าที่การงานภาระความขยันกรรมติดตัว ลาภะโชคลาภผลกำไรความสำเร็จอาชีพเสริมเพศ ตัณหาความต้องการความทะยานอยากใคร่ในกาม ดาวพลูโตเงียบขรึมแพทย์โหราศาสตร์วิญญาณ ดาวแบ็คคลัส อุดมสมบูรณ์การเงินโชคลาภมรดก เวทนา ความรู้สึกเจ็บปวดทุกข์ทรมานสงสารสลดใจ วิญญาณสิ่งซ่อนในกายการรับรู้ภาวะจิตใจ ดาวพฤหัสเล็ก การศึกษาศาสนาศีลธรรมยุติธรรมการกุศลระยะสั้น กำลังพระอาทิตย์ราชการเกียรติยศชื่อเสียงทิฏฐิมานะแข่งดี คู่กำลังเข้มแข็งดีเด่นแก้ไขปัญหาได้ด้วยดี มัชฌิมาพอประมาณสาธารณะแบ่งปันเส้นทางลังเล สีสิริมงคลเกียรติคุณบุญวาสนาดีงาม ดาวอังคารธาตุลมมีกำลังแปดเข้มแข็งใจกล้านักสู้มุทะลุขยันอาวุธกระบือ ดาวราหูนะครับเลข8ธาตุลม มีกำลัง12มัวเมาลุ่มหลงพลิกแพงเล่ห์เหลี่ยมถือดีดื้อดึงนักเลงผีขโมด ดาวมฤตยู0คิดค้นริเริ่มโลกส่วนตัวลี้ลับสับสนวุ่นวาย 3พระอังคารเล็กอุบัติเหตุวิวาทคดีความปราบปรามหงุดหงิด มนตรีผู้อุปถัมภ์ผู้บังคับบัญชาญาติผู้ใหญ่ผู้หวังดี 5ดาวพฤหัสบดีธาตุดินมีกำลัง19ปัญญาบริสุทธิ์เมตตารอบรู้ศาสตร์ต่างๆศาสนาฤาษี 4ดาวพุธธาตุน้ำมีกำลัง17วาจาเฉียบแหลมความจำดีการศึกษาเอกสารข้อมูลช้าง 6ดาวศุกร์ธาตุน้ำมีกำลัง12ศิลปะทุกแขนงกิเลสบันเทิงเริงลมการเงินโค เพชรยาธร 7ดาวเสาร์ธาตุไฟมีกำลัง10ทุกข์ร้อนคุ้นคิดระแวงอาฆาตริษยาลี้ลับพัดภาคโลกส่วนตัวกสิกรรมเสือ 4พระพุธเล็กข่าวสารเจรจาหูเบาหลอกลวง มูละที่อยู่อาศัยถิ่นกำเนิดมรดกเดินทางพาหนะ อุตสาหะ ขยันอดทนมุ่งมั่นอาชีพการศึกษา คู่สมพลคุ้มครองพละกำลังร่วมมือส่วนรวม คู่มิตรอุปถัมภ์ค้ำชูสำเร็จร่วมมือเพื่อนพ้อง คู่ศัตรูอุปสรรคอับโชคเรื่องร้ายเจ็บป่วย นิดต่ำต้อยตกต่ำอับเฉาเศร้าโศกเสื่อมถอย บริวาร ตนเองสมาชิกในครอบครัว ผู้ที่ต้องอุปการะสิ่งที่อยู่รอบตัว อายุความเป็นอยู่สุขภาพสุข ทุกข์การดำเนินไป เดชอำนาจเกียรติยศชัยชนะบารมี กาลกินีอาภัพอับโชคหายนะคดีความหมิ่นประมาท 1ดาวอาทิตย์ธาตุไฟมีกำลัง6ยศศักดิ์รักเกียรติศักดิ์ศรีเฉลียวฉลาดกล้าได้กล้าเสียราชสีห์ 2ดาวจันทร์ธาตุน้ำมีกำลัง15อ่อนโยนอ่อนไหวสวยงามจินตนาการเสน่ห์มายานางฟ้า ราศีมีนธาตุน้ำรูปปลาสองตัวกลับหัวกลับหางกันคนสองอารมณ์เดาใจยากเก็บกดชอบสังคมเท้าข้อเท้า คู่ธาตุมั่นคงพร้อมมูลสำเร็จปึกแผ่นยืนยาวทนังทรัพย์สมบัติเก็บเงินของมีค่า หินะยากลำบาก เสียหายผิดหวังแบกภาระ อัตตะ ความคิดการตัดสินใจ มุมมอง เกษตร มั่นคงถาวร ร่ำรวยสำเร็จมีหลักฐาน ราศีกุมธาตุลม รูปยักษ์ หรือคนกำลังปั้นหม้อ หรือรูปคนถือหม้อเทน้ำ มีสายน้ำไหลออกมา รักอิสระ ท่องเที่ยวขนขวาจิตใจแปรปรวนกามารมณ์ขาหน้าแข้งน่อง มหาอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมเลี้ยงดูปรับเสริม อัตตะพรสวรรค์เบื้องหลังตัวตน มหาทาสาเหนื่อยยากลำบากทุ่มเทบริวาร สิทธิโชคได้รับโชคลาภรางวัลความสำเร็จ โภคสมบัติทรัพย์สินที่ดินไร่นา มหาโจรฉับพลันฉาบฉวยจู่โจมความลับเอาชนะ มหาอุบาทไอเดียพลิกแพลงเดือดร้อนผิดปกติวิบัติ พยายะเจ็บป่วยผิดหวังปิดบังซ่อนเร้นตำหนิปัญหาสูญเสีย ทาสาบริวารชายด้อยกว่านอกบ้านเสียเปรียบเงินรั่ว ทาสีบริวารหญิงด้อยกว่าเรื่องในครอบครัวได้เปรียบเก็บเงิน อัตมาเผชิญหน้าผลจากความตั้งใจ พระเสาเล็ก7นะครับโทษทุกข์ขมขื่นของเก่าคดีความอุบัติเหตุ 8กำลังพระอังคารต่อสู้ปราบปรามแตกหักผ่าตัดขึ้นลงขึ้นศาลไม่ทันตั้งตัวฉับไว 9พระเกศจิตวิญญาณสมาธิภาวนาลี้ลับอย่างรู้ขาดขาดเกินเกิน 10กำลังพระเสาร์โทษทุกข์ขมขื่นรอคอยของเก่ารกลุงลัง 11ราชาโชคสะดวกง่ายได้รับการช่วยเหลือมาเป็นคู่คู่ได้ซ้ำเสียซ้ำ 12กำลังราหูมัวเมาลุ่มหลงนักเลงผิดกฎหมาย ศีลธรรมประเพณี 13มหาอุดสูงส่งเปลี่ยนแปลงพลิกผันผ่าตัดปากเสียงแยกทาง 14จักรพรรดิการต่อสู้ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงความสำเร็จคดีความ 15กำลังพระจันทร์อ่อนไหวเจ้าเสน่ห์ต่างประเทศ คมนาคมบริวาร 16โสรสมงคลมีโชคลาภมรดกบารมีเก่าชีวิตไม่อับจน 17กำลังพระพุธสื่อสารเจรจาค้าขายสิ่งพิมพ์ข้อมูลข่าวสาร 18มหาจักรพรรดิการต่อสู้ใช้อำนาจความรุนแรงทรัพย์สมบัติเกียรติยศชื่อเสียงคดีความ 19กำลังพฤหัสบดีการศึกษาศาสนา ความยุติธรรม โครงการระยะยาว 20 พระเสาร์กำลังสอง โทษทุกข์ เจ็บป่วย พลัดพรากคดีความ 21 พระศุกร์การเงินศิลปะทุกแขนง บันเทิงเริงรมย์ ราศีเมษธาตุไฟ รูปแกะริเริ่มรักอิสระ จู้จี้จุกจิกกำพร้า ศีรษะใบหน้าตั้งแต่หัวถึงคาง ราศีพฤษภธาตุดิน รูปศีรษะวัว ดื้อรั้น เอาแต่ใจตนเอง ทรหดอดทนสู้งาน คอ ระบบทางเดินหายใจ ราศีกรกฎธาตุน้ำ รูปปูอ่อนโยนขี้หึงขี้หวง ใจน้อย ปรับตัวได้ง่ายทรวงอกเต้านม ราศีสิงห์ธาตุไฟ รูปสิงโต หยิ่งถือตัวอวดดี เป็นนายคนทะเยอทะยาน ชอบคนเอาใจ สีข้าง แผ่นหลังชายโครงหัวใจ ราศีกันธาตุดิน รูปนางพญาอ่อนไหวเปราะบาง ประณีต สง่างามสุภาพ ลำไส้ท้องกระเพาะ ราศีตุลธาตุลม รูปคันช่าง ความยุติธรรมละเอียดอ่อนศิลปะ เจ้าชู้ทันคน บั้นเอวท้องน้อยไตมดลูกกระเพาะปัสสาวะ ราศีพิจิกธาตุน้ำ รูปแมงป่องโกรธง่ายเอาแต่ใจ กล้าคิดกล้าทำ ชอบปรับปรุงแก้ไขอวัยวะเพศ เครื่องเพศ ก้นกบสะโพกไขดัน ราศีธนูธาตุไฟ รูปสัตว์ประหลาด ตัวเป็นม้าส่วนบนเป็นคน มีแขนสองแขน ขาสี่ขา ในมือถือธนู ทำท่ากำลังโก่งคันศร มีเป้าหมายชัดเจน มีคุณธรรม ชอบท่องเที่ยว รุ่งเรืองต่างถิ่น สะโพกส่วนล่าง ขาอ่อน โคนขา ราศีมังกรธาตุดิน รูปมังกรหรือสัตว์ประหลาด หัวเป็นแพะ ตัวเป็นงู ใจหนักแน่นหวาดระแวงอาฆาต รับผิดชอบสูง ยิ้มยาก หัวเข่าโคนขา ท่อนล่าง ภริยังหุ้นส่วนคู่กรณีคู่ครองคู่จร เรื่องซับซ้อน มหัทธโนร่ำรวย มั่งคั่งโออา ยิ่งใหญ่มากแพงเสี่ยงโชค เทสาตรี ค้าขายจับฉ่าย ทำอะไรได้หลายอย่าง ภูมิปาโล ผู้รักษาแผ่นดิน รักษาทรัพย์ได้ มรดก สร้างบ้านสร้างถาวรวัตถุ เทวีพิถีพิถันรอบคอบจู้จี้จุกจิกเป็นระเบียบ รักเกียรติเอาแต่ใจแต่งงาน อนัตตาไม่มีตัวตน จับต้องไม่ได้ หลักลอย อนิจจังไม่แน่นอนเปลี่ยนแปลงตลอดสั่นคลอน ใบสุดท้ายนะครับ ใบที่108อุปทาน คิดนึกไปเองยึดมั่นถือมั่น ครับนี่ก็คือความหมายของคำต่างๆที่ใช้ในการศึกษาโหราศาสตร์ไทยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะจดจำหรือว่าท่องจำมีวิธีท่องจำได้ง่ายขึ้นก็คือศึกษาโดยการใช้ไพ่คำโหรานะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ